สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมานะครับมาสร้างรายการโปรดเติมเงินเข้า True Money Wallet ผ่านแอปธนาคารกสิกร หรือผ่าน K Plus นั่นเองนะครับ ก็วิธีนี้นะครับหลายคนยังไม่รู้นะว่ามันทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาหน้าจอนะครับขึ้นนะครับผมให้ดูกันใกล้ๆนะครับ อันนี้ก็คือ ก็จะเป็นประมาณไหนครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเอาหน้าจอขึ้นก่อนนะครับ เพื่อที่ให้เห็นภาพกันนะครับ กล้องห่างไปเปล่า โอเค เอาหน้าจอขึ้นเรียบร้อยครับผม ทีนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขยับมาก่อนนะ ขยับมาก่อนนะครับ เพื่อที่ให้เห็นนะ โอเคนะครับ ก็ ให้เราทำการเข้าไปที่คำว่าเติมเงินนะครับ กดเข้าไปที่เติมเงินครับ เข้าไปที่เติมเงินนะครับ ดูตามใกล้ๆนะครับ มันจะมีคำว่าเขียนไปที่ตรงนี้ครับ ให้เราเลื่อนไปนะครับ มันจะมีบริการยอดนิยมเนี่ย มันจะมีคำว่า True Money Wallet นะครับ ให้กดเข้าไปครับ ดูตามนี้นะครับ แล้วจากนั้นเราก็ทำการมาใส่เบอร์มือถือนะครับ เบอร์มือถือที่เราเนี่ยจะเติมนะครับ จะเติมเข้า True Money นะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ครับ ให้เราทำการกดไปที่เติมเงินเอาใหม่นะครับ ให้เราทำการกดไปที่เติมเงินครับ จากนั้นให้กดที่บวกนะครับ ตรงนี้กดเข้าไปที่ตรงบวกนะครับ ดูตามนะครับ แล้วจากนั้นให้กดไปที่ e-wallet นะครับ ให้กดเข้าไปที่ e-wallet เลยนะครับ ตรงนี้นะครับเขาจะให้เราทำการระบุนะครับว่าเราต้องการที่จะสร้างรายการโปรดเอาไว้เติมเงินใช่ไหมอะไรนี่แหละนะครับ ให้เราทำการกดไปที่ True Money นะครับ กดเข้าไปที่ True Money เลย นะครับ จากนั้นเราก็ทำการใส่เบอร์มือถือ นะครับหรือเราเนี่ย จะทำการใส่เบอร์มือถือนะครับ ก็ใส่ เบอร์มือถือหรือจำนวนเงินเข้าไปครับ เราจะไม่ใส่ก็ได้นะครับผมไม่รู้ว่าใส่ได้ยังไง นะครับ อันนี้เติมเงินนะครับ เติมเงิน True Money นะครับ สร้างเป็นรายการโปรดชื่อแบบนี้ก็ได้ครับ True Wallet ก็ได้ครับผม แล้วเราก็ใส่เบอร์มือถือนะครับ เบอร์มือถือที่เราต้องการที่จะเติมเข้าไปนะ ของใครของมันนะครับ เราก็ใส่เบอร์มือถือเข้าไปครับ แล้วจากนั้นกดที่ต่อไปเนี่ยนะครับ มันจะมีจำนวนเงินเนี่ย0 บาทนะครับ ตรงนี้ให้กดที่ต่อไปครับ จากนั้นให้กดที่ยืนยันครับผม โอเค กดที่ตกลงครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราต้องการที่จะเติมเงินนะครับทำอย่างไรนะครับ ให้กดไปที่เติมเงินนะครับ เติมเงิน True Money นะครับ ที่เราต้องการที่จะสร้างรายการโปรด นะครับ หรือไม่ออกจากแอป K Plus นะครับ ออกจากแอป K Plus เลย นะครับ ออกจากแอป K Plus นะครับ ให้เราเข้าไปที่แอป K Plus ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่นึงนะครับ โอเครอแป๊บนึงนะครับ โอเค พอมาเสร็จเนี่ยมันจะมีคำว่ารายการโปรดเนี่ยที่เราสร้างไว้เนี่ยนะครับ คือเติมเงินนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการใส่รหัสนะครับ เราก็ใส่รหัสเข้าไปนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่รหัสก่อนนะครับ โอเค เห็นไหมครับ แล้วเราก็ทำการใส่จำนวนยอดเงินนะครับ ซึ่งการโอนเนี่ยขั้นต่ำอยู่ที่100 บาทเท่านั้นนะ เราก็ใส่ไป100นะครับ กดที่ต่อไปครับ จากนั้นเราก็ทำการตรวจสอบข้อมูลให้ดีนะครับว่า เบอร์นี้นะครับ ถ้าเราต้องการที่เติมเงินเนี่ย ค่าธรรมเนียมเนี่ย0 บาทนะครับ ตรวจสอบเบอร์ให้ถูกต้องนะครับผม เดี๋ยวมันจะไปเข้าของคนอื่นนะครับ แล้วจากนั้นให้กดที่ยืนยันครับ ปั๊บ เห็นไหมครับ นี่เขาบอกว่าถอนเงินไปเรียบร้อยครับ100 บาท โอเค เห็นไหมครับ เราก็กลับไปดูจำนวนเงินที่เราเติมเข้ามานะครับใน True Money นะครับ แล้วก็กลับเข้าไปครับ กลับไปดูจำนวนเงินที่เราเติมเข้ามานะครับ จำนวนเงินที่เราเติมเข้ามานะครับ ให้ดูกันใกล้ว่าจำนวนเงินที่เราเติมเข้ามามันเท่าไหร่นะครับ เราก็เช็คยอดเงินครับ โอเค นี่เห็นไหมครับ เข้ามาเรียบร้อยครับ มีอยู่100 บาท100 กว่าบาทนะครับ ตรงนี้ ซึ่งเดี๋ยว คลิปต่อไปนะครับ ผมจะทำการ สอนเนี่ยวิธีการโอนเงินนะครับ หรือฝากเงินเข้าบัญชีธนาคารกสิกรนะครับ แบบฟรีค่าธรรมเนียม ฝากเงินแบบฟรีค่าธรรมเนียมนั่นเอง นะครับ โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ โอเค ก็รู้สึกว่ามันจะยาวนะครับดูตรงนี้ครับ มันจะยาวเนี่ย 5.38 5.39 โอ้ 5.40 โอเคนะครับ ก็ ขอเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ โอเค ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ